สวัสดีค่ะ ร้านจุ๋มซาลอนนะคะ วันนี้นะคะครูจุ๋มก็มีคลิปดีๆนะคะ มาส่งต่อให้กับเพื่อนๆดูอีกแล้วนะคะ คือคลิปนี้นะคะก็เป็นการตัดผมนะคะ ผมลูกค้าท่านนี้ค่อนข้างจะหนานะคะ และมีน้ำหนักนะคะ และก็มีความหยักโศกนิดนึงนะคะ หยักโศกเบาๆนะคะ การตัดเก็บทรงให้เป็น layer volume แบบนี้นะคะ ค่อนข้างจะเข้าทรงได้สวยงามเลยนะคะ ทุกคนเห็นตามภาพไหมคะ สวยมากๆนะคะ ครูจุ๋มก็จะตัดนะคะเป็น layer นะคะ อย่างที่ลูกค้าต้องการนะคะ ความเป็น volume นะคะ จะไดตรงนะคะ หรือจะไดม้วนปลาย หรือจะไดแค่สไลด์ก็สวยได้เหมือนกันนะคะ ทรงตามที่ไดตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นสไลด์นะคะ เป็นสไลด์ curve volume นิดนึงนะคะ ไม่ได้หยิกมากนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ตรงนะคะ สามารถทำได้ทุกทรงนะคะ ทั้งตรงทั้งม้วนทั้ง volume ทั้งได layer ได้หมดเลยนะคะ เป็นการเซตไดได้ง่ายด้วยนะคะ ถ้าตัดเข้าทรงแล้วนะคะ จะเซตทรงไหนก็ได้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ ด้านหลังนะคะก็มีความทุยเป็น volume เป็นชั้นๆนะคะ ไม่บางมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบหนาเกินไปนะคะ เข้าทรงง่ายนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่ร้านจุ๋มซาลอนนะคะ